ในวันนี้นะคะทางด้านของหน่วยงานปปช.ค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าคสช.สามารถที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองได้นะคะโดยการที่จะยื่นบัญชีทรัพย์สินค่ะแล้วก็บัญชีหนี้สินต่อหน้าสาธารณชนค่ะ
ครับ
เลขาธิการปปช.คุณสรรเสริญพลเจียกนะคะได้ออกมาพูดถึงกรณีที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและหัวหน้าฝ่ายกฎหมายกระบวนการยุติธรรมของคสช.ได้ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของตัวเองโดยบอกว่าแม้กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าคสช.ต้องยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินก็เลยขึ้นอยู่กับคสช.หากว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะยื่นบัญชีทรัพย์สินก็สามารถที่จะทำได้ค่ะเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่รัฐตำแหน่งอื่นๆที่ไม่มีกฎหมายบังคับให้ต้องยื่นแต่ว่าในกรณีนี้เมื่อมีการยื่นแสดงรายชื่อบัญชีทรัพย์สินคงไม่ต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนเพราะว่ากฎหมายได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐตำแหน่งใดบ้างที่จะต้องยื่นและก็ต้องเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนส่วนกรณีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.มีหน้าที่ต้องยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.หรือไม่นั้นนะคะทางด้านของคุณสรรเสริญนั้นก็บอกว่าเมื่อปี 2549 สปช.ไม่ได้มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินก็เลยต้องไปดูแนวทางการปฏิบัติเก่าเพื่อนำมาเปรียบเทียบว่าเหมือนหรือว่าต่างกันไปอย่างไรกับครั้งนี้โดยปปช.ก็จะมีมาตรา 40 แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีพุทธศักราช 2542 ที่กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐตำแหน่งใดบ้างจะต้องยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินดังนั้นค่ะจึงต้องรอการประสานงานจากสำนักงานเลขาธิการสปช.เพื่อขอหารือในประเด็นนี้ก่อน ส่วนทางด้านของประธานปปช.คุณปานเทพกล้าณรงค์รานะคะก็บอกว่าการยื่นทรัพย์สินของคสช.หากยึดตามหลักกฎหมายและพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 ก็ไม่ได้กำหนดให้จะต้องยื่นค่ะก็เลยต้องพิจารณาในส่วนที่มีเหตุผลรองรับแต่หากว่าคสช.คนไหนได้รับการแต่งตั้งในคณะรัฐมนตรีก็จะต้องมีหน้าที่ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและก็เปิดเผยต่อสาธารณชนตามปกติค่ะ